ผู้ที่ได้รับรางวัลสาขาการแพทย์ระดับนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ กู้เหลียงซิง
อ่าสวยมากเลยนะ สวยจริงๆ
หมอกู้คะ ในฐานะที่หมออายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัล ได้ยินว่าบริษัทยาจากต่างประเทศได้ติดต่อมายื่นข้อเสนอให้คุณ คุณจะเลือกไปต่างประเทศไหมคะ
ต่อจากนี้ ฉันจะปลีกตัวไปสักระยะค่ะ
หมอกู้คะ อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณตัดสินใจปลีกตัวในตอนที่คุณกำลังมีชื่อเสียงคะ
เพราะว่า ฉันมีคนที่ชอบค่ะ ตั้งแต่นี้ไป ฉันไม่อยากเป็นหมอเทวดามีชื่อเสียงระดับโลกแล้วค่ะ ฉันอยากทุ่มเทดูแลทุกอย่างเพื่อเขาค่ะ หานถิงสิบปีแล้วนะ วันนี้ในที่สุดฉันก็ได้แต่งงานกับคุณ
ได้ยินมาว่าคุณชายลี่ไปมีรักใหม่อยู่ที่ต่างแดน สายขนาดนี้แล้วยังไม่มา ดูท่าคงจะไม่แต่งแล้ว
รอมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ดูท่าเจ้าบ่าวคงจะไม่มาแล้วจริงๆ
หานถิง
เอาตัวเธอไป
ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ คุณจะทำอะไร หานถิง คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม
ทำไมน่ะเหรอ กู้เหลียงซิง ผมก็อยากถามว่าทำไม ทำไมคุณต้องฝืนอยากแต่งกับผมอยู่ฝ่ายเดียวด้วยล่ะ
ไม่ ไม่ใช่นี่ ก็คุณย่าบอกคุณอยากแต่งกับฉัน หานถิง คุณชอบฉัน ไม่ใช่เหรอ
คนที่ผมชอบมีแค่ชันชาญ ส่วนคุณ เป็นแค่ผู้หญิงที่แย่งที่คนอื่น
怎么猜透看透故事的结果？
ชันชาญเป็นโรคโลหิตจาง และกรุ๊ปเลือดคุณก็เหมือนเธอเป๊ะ โอเค ในเมื่อคุณมีใจอยากแต่งเข้าตระกูล ตั้งแต่วันนี้ไป คุณจะได้เป็นถุงเลือดให้เธอ
ไม่ ไม่เอา หานถิง คุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ หานถิง
叫人扑空，为何爱我者与我牢笼？为何等待
ไม่เอา อย่าเข้ามานะ
无功？
อย่าเข้ามา
为何求人者也像困兽？
คนที่ผมชอบมีแค่ชานชานตั้งแต่วันนี้ไป คุณจะได้เป็นถุงเลือดให้เธอ
ที่แท้ สิบปีที่รอคอยมา เป็นแค่ความปรารถนาของฉันฝ่ายเดียว
ตอนนี้คุณควรอยู่โรงพยาบาลถ่ายเลือดให้ชาญชาญใครให้คุณออกมา
หานถิง พี่กู้ดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยนะคะ ถ้างั้นวันนี้ก็ช่างมันไปเถอะค่ะ
ถ้าเธอยังไม่ตาย ก็ต้องให้เลือดคุณ
ลี่หานถิง สามปีแล้วนะ ที่ฉันเสียสละทุกอย่างให้เธอ ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ คุณให้คุณย่าบังคับผมแต่งกับคุณ แย่งตำแหน่งภรรยาไปจากชานชาน คุณทำให้เธอต้องคุกเข่าตากฝนทั้งคืนจนแท้งลูก เรื่องพวกนี้ คุณติดหนี้เธออยู่
ฉันพูดเรื่องหย่ากับคุณย่าแล้ว แต่ท่านไม่เห็นด้วย
คิดจะเอาคุณย่ามากดดันผมเหรอ
หานถิง ฉันเวียนหัวจังเลยค่ะ
你亲手杀死我的笑容，脆弱的城里的全都无踪，
เอาตัวกู้เหลียงซิงไปถ่ายเลือดที่โรงพยาบาลให้ชันชาญต่อด้วย
打碎懵懂
ครับ
难忘。
ทนมาตั้งสามปี ในที่สุดก็ใกล้ตายแล้ว
เธอคิดจะทำอะไร
ฉันมาบอกความลับ ที่หานถิงก็ไม่รู้ให้เธอฟัง <laughs> จริงๆตอนนั้นฉันไม่ได้ท้องหรอก มันก็แค่วิธีที่ทำให้หานถิงขอฉันแต่งงาน
ว่าไงนะ
<laughs> หานถิงคิดว่าลูกเราจากไปแล้วก็เลยเกลียดเธอมากไง ตั้งแต่วินาทีที่เธอแต่งงานกับเขา เขากำลังแก้แค้นอยู่ต่างหาก
พวกเธอต้องได้รับกรรม
รับกรรมเหรอ ไม่ เราไม่ได้รับกรรมหรอก พวกเราจะสานต่อสูตรลับที่เธอใช้ช่วยเหลือตระกูลลี่ ให้ร่ำรวยมีความสุขใช้ชีวิตสนุกสนานไปกับมันตลอดชีวิต ส่วนเธอ <laughs> ก็ได้แต่แบกรับชื่อเสียงว่าเป็นหญิงร้ายกาจไร้เมตตาเน่าเปื่อยตายไป อยู่เงียบๆไม่มีใครสนใจ
สารเลว
อ๋อ ใช่แล้ว ลืมบอกเธอไปเลย พวกเราประกาศแต่งงานแล้วนะ วันแต่งงานก็คือวันเกิดเธอไง พระหานถิงบอกว่าจะต้องให้เธอตายตาไม่หลับ
พวกเธอ ไม่ได้ตายดีแน่ ต่อให้เป็นผีฉันก็จะไม่ปล่อยพวกเธอแน่
ใหญ่โง่ ตอนนั้นเหตุผลที่เธออยากแต่งกับหานถิง ก็เพียงเพราะตอนเธอจมน้ำเขาช่วยเธอไว้ แต่ว่าเธอคงยังไม่รู้สินะว่า เขาน่ะว่ายน้ำไม่เป็น
เราตายไปแล้วนี่ทำไมอยู่ที่โรงพยาบาลล่ะ เราเกิดใหม่เหรอ
ประธานลี่ครับ เมื่อวานที่เราให้คุณนายเล็กถ่ายเลือดให้คุณหนูสุย เลือดน่าจะไม่พอครับ เลยไม่มีผลใดๆ
งั้นให้กู้เหลียงซิงถ่ายเลือดต่ออีก
ถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตคุณนายเล็กอาจเป็นอันตรายนะครับ
ขอแค่ทำให้ชานชานดีขึ้นได้ กู้เหลียงซิงจะเป็นหรือตายผมไม่สน
อ๋อครับ
พี่หานถิง พี่ใจดีกับฉันจัง
กินอีกไหม
ชาติก่อนตั้งแต่ฉันถูกบังคับถ่ายเลือด ก็ถูกหลอกจนบ้านแตกสลายค่ะ ตายยังไม่เหลือชิ้นดี ชาตินี้ พวกคุณต้องชดใช้ด้วยเลือด
พี่กู้คะ ฟื้นแล้วเหรอ อวัยวะของเธอก็จะถูกฉันเอาไป ให้หมาทั้งหมด
เสแสร้งทำเป็นคนดี ภายในคืองูพิษชัดๆวันนี้ฉันจะถอดหน้ากากของเธอเอง
แค่ถ่ายเลือดเองนะต้องสลบนานขนาดนี้เลยเหรอ
จะขนาดนั้นไหม คุณเองก็ลองเจาะเลือดดูสิจะได้รู้
แต่ก่อนต่อหน้าเราเธอมักจะพูดเสียงอ่อนหวาน วันนี้เกิดอะไรขึ้น กู้เหลียงซิง ใครให้คุณกล้ามาพูดกับผมแบบนี้
เย่งโง่นี่ทำไมแปลกๆไป เอ่อพี่หานถิงคะ ฉันทรมานจังค่ะ
ยังไม่รีบเอาเลือดเธออีก
ครับ ใครก็ได้
คุณนายกู้ครับ ขอความร่วมมือด้วยครับ
มั่นใจนะว่าเลือดที่ฉันถ่ายให้ มันได้ผล
แน่นอนค่ะ พี่กู้ วันนี้คงต้องรบกวนพี่อีกรอบ
ถ้าฉันไม่ยอม
จับเธอไว้
ใครกล้าก็ลองดู
กู้เหลียงซิง คุณอย่าลืม คุณเป็นคนทำให้ชันชาญเป็นโรคนี้นะ ทั้งหมดนี้คุณเป็นหนี้เธอ
เป็นหนี้เหรอ พวกคุณต่างหากเป็นหนี้ฉัน ถ้าถ่ายเลือดฉันไป เธอจะตายเร็วขึ้นนะ
เธอ
ดูให้ชัดซะ เธอมีเลือดหายาก ฉันมีกรุ๊ป เอ สองกรุ๊ปนี้รวมกันไม่ได้ ฝืนถ่ายเลือดไป มีแต่จะตายนะ ลี่หันถิง ความรู้เด็กประถมนี่คงไม่ต้องให้ฉันสอนคนหรอกนะ ส่วนเธอ ดันมาบอกว่าเลือดฉันที่ถ่ายไป มันได้ผล
ชันชาน นี่มันเรื่องอะไร
นี่ ฉันก็ไม่รู้ค่ะ หมอหลินค่ะ หมอหลินบอกฉันค่ะ
ขอโทษครับประธานลี่ น่าจะเป็นพยาบาลหยิบรายงานผลเลือดของคุณนายกู้มาผิด คิดว่าเธอมีเลือดที่หายาก
ครั้งหน้าถ้าคุณทำผิดอีก ผมจะเอาผิดคุณ
อ๋อครับ อ๋อ
ที่แท้ก็เตรียมกันไว้ คิดว่าแค่นี้จะจบเหรอ แย่แล้วล่ะ ถ้าเธอใช้เลือดของฉันไปจริงๆ น่าจะต้องมีปฏิกิริยาทำให้ช็อกได้นะ
ถ้าไม่แกล้งเป็นลมโดนจับได้แน่ พี่หานถิงคะ ฉันเวียนหัวจังเลยค่ะ
ชันชาน ชันชาน
ติดกับแล้ว
จะทำอะไร
ก็ช่วยเธอนะสิ อย่าลืมนะ ตระกูลฉันเป็นหมอ หรือว่าคุณจะเอาชีวิตชันชาน ฝากไว้กับหมอที่ไม่รู้เรื่องอะไรนั่น หลบไป
กู้เหลียงซิง คุณอย่ามามีลูกไม้กับผมนะ
ฉันต้องใช้ลูกไม้อยู่แล้ว สุยชันชัน ลิ้มรสการโดนเจาะเลือดดูบ้าง
คิดจะปลุกฉันต่อหน้าหานถิงเพื่อขอความเห็นใจงั้นเหรอยีบ้าเอ้ย
ชาติก่อนฉันช่วยเธอไว้ แต่กลับเป็นแค่เกมฆ่าคนเท่านั้น สุยชันชันความเจ็บปวดทั้งหมดในใจ วันนี้ฉันจะเอาคืนให้เธอ ต้องเอาเลือดที่ผสมในร่างกายออกมาเดี๋ยวนี้ คุณ ไปเอาไซริงหลอดใหญ่มา
พี่หานถิงคะเธอจะฆ่าฉัน
กู้เหลียงซิง คุณมันโหดร้ายจริงๆ
นี่วิถีแพทย์แผนจีนไงเข้าใจไหมต้องเอาเลือดที่ผสมออก ไม่งั้นจะช่วยไม่ได้นะ
ชันชาน เธอกำลังช่วยคุณอยู่ อดทนหน่อยนะ
ช่วยฉันเหรอเลือดฉันหายากนะถ้าเจาะเลือดอีกฉันตายแน่
มา มาต่อกัน
อย่าเข้ามาฉันฉันไม่ได้ใช้เลือดเธอ
งั้นแบบนี้ก็คือเธอรู้นานแล้วว่าใช้เลือดฉันไม่ได้ เธอเจาะเลือดฉันเพื่อความสนุกซะนะ หรือจะบอกว่า เธอวางแผนฆ่าฉัน
ชันชาน นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
ฉัน
ลี่หันถิง นี่ก็คือหญิงสาว ที่ใจดีบริสุทธิ์ในสายตาคุณไง
ยีบ้าเอ้ยคิดว่าทำแบบนี้เขาจะเข้าข้างเธอเหรอฝันไปเถอะ พี่หานถิงคะ ฉันผิดเองฉันมันไม่ดีฉันแค่คิดว่าฉันต้องมาเสียลูกคนเดียวของพวกเราเพราะเธอ แถมยังจะแย่งคุณไปฉันก็อดเกลียดเธอไม่ได้ พี่กู้คะ เป็นความผิดของฉันเองทั้งหมดเป็นความผิดฉัน
จะขอโทษฉันน่ะไม่ใช่แค่อ้าปากขอโทษก็จบนะ ถ้าเธอจริงใจจริงแล้วก็ ก็เจาะเลือดของเธอเอามาคืนให้ฉันสิ
พี่กู้คะเป็นความผิดฉันเองค่ะถึงฉันจะต้องแทงลูกสูญเสียลูกฉันไปกลายมาเป็นคนป่วยฉันไม่ควรไม่ควรทำร้ายคนความผิดฉันทั้งหมดทั้งหมดเป็น
พอได้แล้ว ชาชาน คุณไม่ผิด เธอต่างหาก เธอทำลายชีวิตพวกเรา ต่อให้ดูดเลือดเธอจนหมด ผมก็ไม่คิดเสียดาย
แค่พูดถึงเรื่องลูกลี่หานถิงก็เข้าข้างฉันอย่างไม่มีข้อยกเว้นกู้เหลียงซิงไม่ชนะฉันหรอก
ใช้เด็กที่ไม่ได้มีตัวตนมาหลอกคนอื่นจนหลงกล น่ารังเกียจจริงๆ ถ้าวันนี้เขาได้รู้ความจริงล่ะ
คุณหัวเราะอะไร
ฉันหัวเราะที่คุณโง่หัวเราะที่คุณถูกหลอกมาเรื่อยๆ
หมายความว่าไง
ไม่ลองถามชันชาญดูล่ะที่เธอเรียกว่าลูก เคยมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า
หรือว่ายังโง่นี่รู้อะไรมา
ชันชานที่เธอพูด
พี่หานถิงคะ เธอก็รู้ว่าฉันแท้ง ก็ยังจะเอา เรื่องลูกมาพูดอีก
กู้เหลียงซิง
ฉันหมายถึงเธอไม่ได้ท้องด้วยซ้ำ
พอแล้ว คุณอย่าได้คืบจะเอาศอกนะ
ฉันไม่คืบจะเอาศอกหรือคุณกำลังปกป้องฆาตกรกันแน่ก็เห็นชัดๆว่าเธอ
ก็บอกว่าพอแล้ว
ที่แท้คุณไม่สนใจเลยว่าความจริงเป็นยังไง ปล่อยนะ ปล่อยฉันสิ
กู้เหลียงซิง ผมให้โอกาสคุณครั้งสุดท้ายไป ไปขอโทษชันชาน
เรื่องอะไรฉันต้องขอโทษด้วย
อย่าลืมสิ คุณฆ่าลูกของเธอนะ ทำลายความสุขเธอ ไม่ว่าเธอจะทำกับคุณยังไง คุณก็เป็นคนผิดอยู่ดิ
คุณก็มีมั่นหมายเตรียมแต่งงานแล้ว แล้วทำไมคุณ ยังไปคบกับชันชาญอีก เพราะความมักง่ายของคุณต่างหากถึงได้มีโศกนาฏกรรมในวันนี้ คุณอย่ามาผลักความผิดให้ฉันสิ
ใครให้คุณกล้ามายืนตบผมอย่างนี้
ตบแล้วจะทำไม คุณคิดว่าฉันเหมือนเมื่อก่อนยังอดทนกล้ำกลืนยังไม่คุณรังแกเหรอ ลี่หันถิง ฉันไม่อยากเสียเวลากับคุณอีกแล้วนะ เราหย่ากันเถอะ
อย่าเหรอ คุณจะเล่นเกมอะไรอีกล่ะ ตอนนั้นที่คุณแต่งเข้าตระกูลลี่มา ไม่ใช่เพราะประโยชน์ชื่อเสียงตระกูลลี่เหรอ ท่านตระกูลของคุณต้องพึ่งพาผม ตอนนี้คุณกลับมาทำตัวสูงส่ง
ต้องการผลประโยชน์ชื่อเสียงตระกูลลี่ คุณลืมแล้วหรือเปล่า ใครเป็นคนเอาต้นตำรับยาโบราณมาให้ตระกูลลี่สร้างชื่อเสียง
คุณสมัครใจเองไม่มีใครบังคับคุณนี่
ฉันสมัครใจเหรอ ที่แท้อะไรที่ฉันให้ไปมันไม่มีค่าเลยสินะ ช่างเถอะ ก่อนหน้านี้คุณช่วยฉันไว้ ฉันก็คืนเกียรติยศความร่ำรวยให้คุณ ตอนนี้เราหายกันแล้ว อย่าเถอะ
อยากหย่าจริงเหรอ
ใช่
ผมบอกคุณไว้ก่อน สวัสดีครับแม่
หานถิง พรุ่งนี้จะจัดวันเกิดย่าที่คฤหาสน์เก่า เอายายกู้เหลียงซิงมาด้วยนะ แกล้งทำเป็นรักกันด้วยนะ ลูกห้ามทำคุณย่าโกรธเด็ดขาด
ครับ ผมเข้าใจแล้ว นี่เป็นแผนคุณสินะ จะมาโวยวายขอหย่าในงานวันเกิดย่าคิดที่คุณย่ามากดดันผม
มั่นใจอะไรขนาดนั้น
ผมขอเตือน ผมเกลียดคนล้อเล่นกับหัวใจผมที่สุด ที่งานวันเกิดของย่าพรุ่งนี้ คุณทำตัวเป็นคุณนายลี่ให้ดีๆจะดีกว่า ไม่งั้น น้องชายขี้โรคของคุณนะ ผมไม่รับประกันนะ
ลี่หันทิง
ผมบอกคุณเลยนะ ผมมีเป็นหมื่นวิธี ที่จะทำให้คุณตายทั้งเป็น <laughs>
ชาติก่อนที่งานวันเกิดนั่น แม่กับน้องสาวคุณทำให้ฉันต้องอับอาย ได้เวลา คิดบัญชีนี้แล้วสิ ฮัลโหลชูเซีย เธอช่วยฉันหาทนายฟ้องหย่าทีสิ ฉันอยากทำเอกสารตกลงหย่าร้างน่ะ
ให้ตายเถอะเธอตัดใจหย่าได้แล้ว
ฉันผิดเองที่ไปรักคนเลวๆ จนยอมตัดความสัมพันธ์กับเธอ
ที่ควรขอโทษคือคนเลวพวกนั้นไม่ใช่เธอ ฉันหาทนายไว้แล้ว เดี๋ยวส่งให้ในไลน์นะ
อืม เออนี่ อืม ช่วงนี้ฉันไปอยู่กับเธอก่อนได้มะ
ไม่มีปัญหา รหัสประตูคือวันเกิดเธอนะ ฉันมีธุระต้องวางก่อนอะต้องรีบหย่ากับชายชั่วนั้นให้ได้นะ
โอเค
คุณนายคะ ประธานลี่ให้คุณบำรุงร่างกาย ให้ฉันคอยดูคุณดื่มทุกวันค่ะ
โอเค
ประธานลี่คะ เธอดื่มไปแล้วค่ะ จะต้องให้เลือดดีๆ กับคุณหนูสีแน่ค่ะ วางใจเถอะค่ะ คุณนายไม่มีทางรู้ความลับเรื่องรังนกนี่แน่
ที่แท้นี่ก็ ความลับพวกคุณสินะ ฮัลโหลค่ะ ได้รับรูปแล้วใช่ไหมคะ คุณรีบขายบ้านนี้ให้เร็วที่สุด ถ้าขายได้ในสามวัน ให้เพิ่มสองเท่า
ไม่มีปัญหาครับ
ตอนนี้ตระกูลลี่มีอำนาจในไห่เฉิง ลี่หานถิงอำนาจล้นฟ้า ตอนนั้นฉันยอมทิ้งอาชีพหมอ ที่อนาคตสดใสมาแต่งงานกับเขา และยอมเป็นแค่เภสัชที่ไม่มีใครรู้จักในโรงพยาบาลของตระกูลลี่ ถ้าคิดจะแก้แค้น ฉันต้องแกร่งกว่าเขา และรวยกว่าเขา